สวัสดีครับวิจิตรไทยใน YouTube ครับ วันนี้มีสินค้ามาจาก Lazada ครับ ก็คือผมได้สั่งสินค้าชนิดหนึ่งมา จาก Lazada ครับ ก็กล่องประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเป็นอะไรรอติดตามชมพร้อมกันครับ ไม่ต้องรอชมได้เลยครับ นี่ประมาณนี้ฮะ TB 7อะไรคืออะไรไม่รู้เนี่ย นี่ครับฝั่งนี้ฮะ มีโลโก้ ก็คือเป็นฝักบัว อาบน้ำกลางแจ้งประมาณนี้ฮะ ฝักบัว outdoor ประมาณนี้ฮะ
โอ้ดู
เป็นอุปกรณ์ใช้ในบ้านนี่แหละฮะ ใช้ในบ้านหรือว่าไป camping อุปกรณ์ ใช้แบบฉุกเฉิน ใช้กับห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำที่เราไปกลางแบบ เป็นห้อง เราไม่อยากไปใช้ในห้องน้ำกับท่านอื่นที่คนมากๆฮะ เราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ อ่ะแกะดูครับข้างในมันมีอะไรบ้าง กล่องค่อนข้าง แกะไงล่ะทีนี้ อ๋อ โอ้มาดูใกล้ครับ ตากล้องครับ อุปกรณ์ก็คือ อันแรกที่ห่อเป็น
ฝักบัว
กันนี้มาก็คือ โอ้นี่ตัวฝักบัวครับ นี่ตัวฝักบัว นี่ตัวสีส้มนี้คือ อะไรเนี่ยแน่นเปี้ยเลยโอ้โห แพ็คมาอย่างแน่นหนาครับ อ๋อ นี่คือตัวปั๊ม ตัวสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ เขาเรียกว่าตัวระดับความเร็ว โห ข้างล่างก็จะมีสาย นี่น่าจะเป็นสายดูด น้ำ หรือว่า อันนี้จะเป็นสายต่อฝักบัวหรือเปล่า ยาว มันมีสองสาย สายสั้นสายยาว อันนี้ก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับนี้นะฮะ นี่ก็เป็นคู่มือการใช้งานเนาะ วิธีการเขามีให้ทำยังไงดู โอเคครับ เรามาดูอุปกรณ์แต่ละชิ้นว่าทำงานกันยังไงบ้าง สำหรับตัวนี้ก็คือ ตัวต่อ ดูก่อนนะก๊อกน้ำไอ้ฝักบัวจะเป็นสีขาวนะ นี่ฮะ น่าจะต่อกับตัวฝักบัว ตัวนี้ก็น่าจะต่อลงกับ ตัวแท่นน้ำเนาะ ถังน้ำเนาะ ประมาณนี้ สำหรับตัวนี้เป็นตัวมอเตอร์ดูดน้ำเนาะ เนื้อสีเทาตัวนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์ปิดเปิด ข้างบนนี้เป็นสวิตช์ สาย USB สำหรับชาร์จหรือเปล่า น่าจะเป็นสายชาร์จไฟนะ ชาร์จไฟคู่กับตัวนี้ นี่ฮะชาร์จไฟควบตัวนี้ ตัวนี้เสียบคู่กับ USB สายพ่วงโทรศัพท์ อันนี้ก็น่าจะ เป็นแม่เหล็กสีทองตรงนี้น่าจะ
นะ
นี่ แล้วก็น่าจะ ชาร์จอย่างนี้ ใช่แล้วฮะพอดีปั๊บเลย สายชาร์จไฟสายชาร์จ USB รูข้างบน อันนี้สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็บอกสถานะแสงไฟที่เราเปิดว่าเราเปิดเปิดดูว่า อาจจะเป็นไฟสีชมพูก็เปิด สัญญาณน้ำก็ระดับแรงครับ อันนี้ดับเบาลงมา มอเตอร์จะดังค่อยลงมาระดับหนึ่ง นี่ก็ปิดมีสองสามแกนครับ
อื ม
ส่วนไอ้ปุ่มพวกนี้น่าจะเป็นพวก option ใส่คู่กับฝักบัวนะ ก็จะมีแถมมากับ มีดอกยางสีดำ แล้วก็ตัวนี้ลืมใส่เมื่อกี้ตัว เขาเรียกว่าตัวดูด โอเคลองมาประกอบดูฮะ ประกอบกันยังไงก็คือ สังเกตก่อนตัวนี้ ต้องใส่คู่กับฝักบัวก่อนประกอบตัวฝักบัวก่อนครับ อย่างนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่
เอา
<laughs> งงๆอันนี้นึงเพราะว่า เอาแบบเรียวๆเลยฮะ เอาแบบเรียวๆเลย นี่น่าจะเป็นลูกเขาเรียกว่าลูกกันน้ำรั่วเนาะ เขาเรียกอะไรผม จำชื่อไม่ได้เนี่ยจะใส่
ดอกยางเหรอ
เนี่ยใส่ลงไปยัดครับ
ดอกยางนี้ก็ไม่น่าใช้
อันนี้สีส้มแล้วก็ หมุนตัวสีส้มขึ้นไปครับ จะมีเกลียวของมันพอดีเลย หมุนให้แน่นเลยครับไม่งั้นน้ำจะรั่ว แค่นี้เอง จากนั้นเราก็มาต่อตรง ต้องดูคู่มือไปด้วยฮะ มันได้ต่อข้างบนตรงนี้ครับ ตัวสีตรงช่องสีขาวข้างบน นะ จากนั้นก็ ตัวดูดของเราครับ ตัวดูดของเราก็ได้เสียบตรงข้างตรงนี้ แค่นี้ประกอบง่ายมาก ส่วน อุปกรณ์พวกนี้ ก็จะใช้สำหรับ เอาไว้ อันนี้อยู่ข้างบนเนาะ เอาไว้เหน็บหรือว่าไว้ห้อย ห้อยยังไงตามรูป อ๋อขาเกี่ยวอยู่ประมาณนี้เนาะ เอ้าไม่ใช่นี่ เวลาใช้งานจริงๆแล้วก็ มันต้องอยู่ลักษณะนี้เนาะ แล้วก็ต้องห้อย อย่างนี้ อย่างนี้ครับเกี่ยวอย่างนี้ไว้ อันนี้ก็ไปหย่อนลงไปในถังน้ำ ส่วนตัวนี้ ลงมาหลุดแตกไม่ได้ใช้งานพังก่อน ส่วนตัวนี้ก็คือเอาไว้ ห้อยกับตัว ฝักบัว อย่างนี้ฮะ ก็จะมีตัว ตะขออย่างนี้ก่อน ใส่ตรงนี้ ส่วนฝักบัวแล้วก็ใส่ประมาณนี้ ก็จะมีร่องให้ฮะเป็นรอบอยู่ฝักบัวแล้วก็มีตรงนี้เป็นฟันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไป อย่างนี้เลย ไปส่วนตัวดูดเราก็คือ ตัวดูดเราใส่ตรงไหนหนู
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวดูดเราก็ไม่ต้องถ้าใช้ตัวดูดก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้ฮะเราใช้ตัวดูดแทนก็ดันไปอย่างนี้
โอ้
อย่างนี้เลย
ย
แล้วก็
มีทั้งดูดมีทั้งห้อย
ยังไง ไปห้อยไปดูดมันมีสองแบบ มันไม่มีที่ห้อยนะเรา ให้ดูเฉยๆเป็นตัวอย่างนะคร่าวๆสมมติตรงนี้เป็นที่ นั่นก็ดูดตรงนี้เลย แงกอย่างนี้เลยแต่มันจะไม่ค่อยทนหรอกผมว่ามันจะหนัก
มันดูดไม่ได้
ตัวนี้ค่อนข้างหนักมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวให้ดีก็ต้องเป็นตัวนี้ ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็ต้องมีที่ เกี่ยวที่เกาะไง อ่ะทีนี้เราไปดูการใช้งานจริงๆครับไป โอเคครับทีนี้เรามาทดลองใช้งานจริงๆนะ อันนี้เราจะเป็นถังอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ตัวนี้จุ่มลงไปในน้ำ ตัวนี้ก็เกี่ยวตรงนี้
อย่างนี้เลยเหรอ
ก็อยู่ประมาณนี้
มันไม่ตกใช่ไหม
แต่ระวังตรงนี้ก็ไม่ให้โดนน้ำนะโดนน้ำก็ไม่ดีเป็นมอเตอร์เป็นไฟระบบไฟนะ
เราทำไง
ทีนี้ แล้วก็จะลองเปิดมอเตอร์ดูนะ ว่าความแรงของน้ำจะไปไกลที่ไหน เปิดสวิตช์ กดไปทีนึงครับ อ๋อ อันนี้เรายังไม่ได้ชาร์จไฟนะฮะเป็นไฟมาจากตัวเครื่อง เนี่ยความแรงประมาณนี้ครับ นี่ก็อาบน้ำได้สบายสบาย อาบน้ำรดต้นไม้หรือว่า ล้างถ้วยล้างชามล้างมือได้หมด ลองมาดู speed 2ครับ อันนี้จะเบาลงมานิดนึง นี่ก็ยังได้อยู่นะ ถ้าเบาคือประหยัดน้ำนะ ประหยัดน้ำนะ ก็เท่ากับฝักบัวที่เราน้ำข้างบนปกติเนี่ย เร่ง speed โอ้นี่ปิดนะ วนไป3รอบ รอบที่3ปิดเลย อันนี้ตัวแรงเลยนะ เยี่ยมยอดมาก ต้องไปชาร์จไฟก่อนใช่ไหม หมดคาสายใหม่ เปียกสายใหม่ ก็ ตายแล้วเนาะ สรุปก็ใช้งานได้ปกติครับใช้งานได้จริงก็ เป็นของใช้งานแท้ๆนะครับแต่ ไฟตอนนี้ผมคิดว่ามันยังอ่อนอยู่ฮะเพราะว่าเป็นไฟยังไม่ได้ชาร์จเป็นไฟมาติดมาจากตัวเครื่อง ที่สำคัญฮะ ตัวนี้มันเป็นตัวใช้ไฟเนาะ ปัญหาก็คือไฟกับน้ำมันจะไม่ถูกกันนะต้องหาวิธี ห่อหุ้มให้ดีหน่อยนึง เผื่อกันน้ำจะเข้าไประบบตรงเปิดสวิตช์เปิดปิดไอ้พวกนี้ฮะ มันเป็นลวดทองแดงกลัวมันจะไฟมันจะช็อตจะรั่วอะไรก็หาถุงยางครอบ อะไรก็แล้วแต่ที่กันน้ำได้ฮะ ก็น่าจะดีฮะ ก็โอเคครับสำหรับสินค้านี้ราคา808 บาทฮะบางเจ้าก็840 50ก็แล้วแต่เจ้าครับแล้วแต่ร้านเรียกดูฮะที่ Lazada ครับ search ไปดูมีหลายร้านมาก ก็โอเคครับ ฝาก ติดตามครับช่อง VjitChai ใน YouTube ครับวันนี้รีวิว ฝักบัว outdoor หรือฝักบัวกลางแจ้งใช้สำหรับ camping หรือว่าใช้ในครัวเรือนสำหรับรดน้ำต้นไม้ อาบน้ำกลางแจ้งหรือว่าจะเป็นล้างไม้ล้างมือล้างหน้าล้างอะไรก็แล้วแต่ได้หมดครับใช้งานจริงครับขอบคุณครับ